โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาแจก จะมาสอน drift นะครับ สอน drift รถยกนะครับ ว่า drift กันยังไง drift กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ แจกสูตรท้ายคลิปนะครับ แจกสูตรจูนเนาะว่า drift กันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอน drift กันเลยนะครับ เป็นทักษะการ drift หรือว่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นสูตรตั้งค่านะครับ ว่าตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราดูตอน drift เลยนะครับผม ใส่เกียร์2นะครับ ต้องรู้นะครับว่าอันนี้เป็นศูนย์ครับ ยางคู่เนาะ ต้อง burn ยางให้เหลือศูนย์นะครับ เท่านั้น ครับ360 องศานะครับนี่ ก็ไปชิวๆครับผม เสียดายแต่ว่าชนนะครับ เราไปชิวๆแล้วผม เกียร์2เนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ ไปเรื่อยๆเลย ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์นะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะผม ก็ไปเรื่อยๆครับผม ใส่เกียร์2เกียร์3นะครับ เรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันเลยนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เรื่อยๆ กดเบรกนะครับ นี่เรียบร้อยชนละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูตอนเรา drift วงกลมนะว่า drift กันยังไงเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าใส่เกียร์1นะ แล้วก็นะครับผมกดค้างเลยนะครับ กดเกียร์2ครับผม ชิวๆครับผมตอนนี้นะ ซ้ายขวานะครับผม ต้องมีทักษะนิดนึงนะครับ คนที่เป็นผู้ใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่เนาะ ผู้ drift ใหม่นะครับ ประมาณนี้ ก็เนียนๆไปเลยนะผม ชิวๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละ สุดท้ายผมก็แหกโค้งนะครับ เรียบร้อย นะครับ เราก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ ดูกันไปนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนไม่ต้องงงนะผมว่า อะไรยังไงนะ เกียร์1เกียร์2ครับ ไม่ต้องใส่เกียร์ออโต้หรอก ใส่เกียร์ออโต้มันก็ drift รอบมันไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะ drift แบบ นะครับ drift แบบจริงจังไงอะไรเงี้ยนะครับ เรียบร้อย แต่ผม drift แบบว่าแหกโค้งอะไรก็อย่าถือสาผมนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่ง drift เหมือนกัน ก็อยากให้ความรู้ใหม่ๆกับทุกคนนะครับ ว่า drift กันยังไงนะ อะไรเงี้ย นะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูสูตรจูนกันเลยนะครับผม เนาะ ประมาณนี้นะผม การจูนก็ประมาณนี้นะครับ เครื่อง โช้คนะประมาณนี้ เครื่อง400,000นะครับ เนาะ เนี่ยผมใส่ยาง3นะครับ ใช้ทุกอย่างเลย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา drift แบบโหดๆนะครับ ไปกันเลยนะครับผม
20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bros. I don't give a fuck about your toes, your hoes, your manicure, pedicure toes. I'm coming on the block.